สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมครับผม ของวันที่สิบสี่ ของวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการปล่อยต่องวดนะครับผม ของช่องเลขนาคราชนะครับ วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ก่อนที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนไปก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนะครับ ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเขานะครับ รวยรวยรวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูปบนล่างไว้นะครับผม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับผม เมื่อนำตัวเลขทั้งห้าตัวนี้มาวินนะครับผม ได้คู่เจาะสิบคู่ดังนี้ครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สองสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามครับ มาดูผลกันเลยนะครับผมเฉพาะกิจผลออกอะไรนะครับผม เฉพาะกิจผลที่ออกเจ็ดเก้าหกเจ็ดแปดครับผม เข้ารูดเก้าบนนะครับผม เข้ารูดเก้าบนนะครับ หนึ่งเด้งนะครับ มาดูกาชาดครับผม กาชาดผลที่ออก หกห้าแปดสี่หกครับผม หกห้าแปดสี่หก กาชาดหลุดนะครับผม หกห้าแปดสี่หกกาชาดหลุด มาดูพิเศษครับผมพิเศษผลที่ออกหนึ่งสองสองศูนย์สองนะครับผม เข้ารูดสองบนครับ เข้ารูดสองบนครับ เข้ารูดศูนย์ล่างครับ เข้ารูดสองล่างครับ เข้าตัวเจาะศูนย์สองครับ ห้าเด้งนะครับผม ห้าเด้งครับผมฮานอยพิเศษนะครับผมดีใจด้วยครับผม เอฟ ซี ครับ ดูต่อครับผมปกติผลออกอะไรนะครับผม ปกติผลที่ออก สามเก้าหกสี่ศูนย์ครับ เข้ารูดหกครับเอ่อเข้ารูดเก้าครับผมโทษทีนะครับ เข้ารูดเก้าบนครับผม เข้ารูดศูนย์ ล่างครับผม ปกติได้สองเด้งนะครับ วี พี ครับผม ผลที่ออก แปดเจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับผม เข้ารูดสามบนครับ เข้ารูดศูนย์ล่างครับ ได้สองเด้งนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผม มาเช็คกันเลยครับวันนี้ได้กี่เด้งนะครับหนึ่ง หก แปด สิบ สิบเด้งนะครับ สิบเด้งนะครับในห้าฮานอยนะครับผม กับหนึ่งตัวเจาะนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับผม ถึงแม้ตัวเจาะนะครับผมจะไม่เข้านะครับจะไม่เข้า มากก็ตัวรูดก็ยังเข้านะครับ ตัวเจาะนี้ก็สถิติก็ยังเหมือนเดิมครับผม อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งคู่ครับในหนึ่งวัน นะครับหนึ่งคู่ขึ้นไป แต่เลขห้าตัวที่เลขนาคราชคัดสรรมานะครับผมห้าตัวนี้นะครับเมื่อวาน ก็มีเลขหนึ่งครับที่ไม่มานะครับผม แต่ยังไงก็อย่างน้อยก็เข้ารูดครับเข้ารูด เพราะตัวเจาะนั้นเลขแรกก็บอกไปแล้วนะครับผมสถิติก็คืออย่างน้อยมาแค่หนึ่งคู่อย่างมากคือห้าคู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม ให้นำตัวเลขทั้งห้าตัวของเลขนาคราชนี้ครับผม นำไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นครับผม เมื่อนำตัวเลขตัวนี้ไปเทียบเคียงแล้วค่อยมาหาตัวเจาะนะครับผม เพราะตัวเจาะเนี่ย เลขราชอธิบายอย่างนี้ครับผม ตัวเจาะ นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สองร้อยชุดนะครับ สองร้อยชุดตรงบนล่างครับ แต่เมื่อไปกลับแล้วจะเป็นสี่ร้อยชุดตรงนะครับ เพราะนั้นสี่ร้อยชุดเลขราชคัดมาให้สิบชุด นะครับและเข้าทุกวันนะครับอย่างน้อยหนึ่งคู่หนึ่งชุด ก็ถือว่าสถิติค่อนข้างดีเลยครับผม นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเราเป็นผู้ที่มักน้อยนะครับผมมักน้อย นะครับ นะครับ ได้ดีกว่าเสียนะครับผม ก็คือตัวรูดของเลขราชค่อนข้างแม่นยำนะครับค่อนข้างแม่นยำนะครับ ก็พูดเป็นแนวทางนะครับผม เจตนาก็เพื่ออยากให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะครับ เพราะทุกคลิปที่เลขราชทำมานะครับผมเลขราชคัดสรรตัวเลขนะครับนำมาเสนอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานนะครับ นะครับและยินดีที่จะให้ตัวเลขของเลขราชไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับผมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ ยังไงก็ตามแต่ครับผม นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของเดือนที่สี่นะครับผมเฉพาะฮานอยรวมนะครับผม ก็ยังเข้าดีนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านเปิดใจนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราชนะครับผม มีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงมีคนรู้จัก นะครับช่วยแนะนำช่องเลขราชด้วยครับผม เลขราชก็เช่นเดียวกันครับผม ก็ต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม มาดูต่อนะครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ สอง สาม สี่ ห้า หกครับผม เมื่อนำตัวเลขทั้งห้าตัวมาวินแล้วได้คู่เจาะอยู่สิบคู่ดังนี้นะครับผม สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก ห้า หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หกครับผม นะครับ อย่าลืมครับผมนำเลขทั้งห้าตัวนี้ของเลขราชนะครับผมไปพิจารณานะครับ เลขราชได้คัดสรรมาแล้วล่ะครับผมนำไปไปรูดได้เลยนะครับผม เลือกรูด สองตัวบนนี้นะครับสองตัวสองกับสามนี้ถ้าเห็นเลขราชเอาขึ้นสองตัวซึ่งจะมีห้าตัวถ้าสองตัวนี้ เลขราชเน้นไปที่พิเศษปกติและ วี พี แต่สามารถมาทั้งเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี ได้ แต่เน้นไปที่พิเศษปกติและ วี พี ส่วนสามตัวนี้นะครับผมเป็นคู่นะครับ เป็นคู่วิ่งลูดพร้อมตัวประกบนะครับผม เรียกว่าฮานอยรวมนะครับห้าฮานอย นะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้เก้ากับศูนย์ก็ศูนย์ก็มาสามหน่อยนะครับผมศูนย์มาสามหน่อยพิเศษปกติและ วี ไอ พี เก้ามาที่ปกตินะครับผม อยากให้ เอฟ ซี นะครับผมฟังเลขราชนะครับ ถ้าเห็นเลขห้าตัวแล้วมาเขียนว่า รูดบนล่างนะครับสองตัวบนนะครับสองตัวสองชุดนี้ครับ เลขราชจะวางเน้นไปที่พิเศษปกติและ วี พี นะครับผม แต่มีโอกาสมาได้ทุกหน่อยนะครับผมนี่คือพูดถึงว่าตัวเลขที่เลขรัฐทำไว้นะครับผม ก็ท้ายนี้นะครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากผมขอฝากช่องเลขราชไว้ด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขราชด้วยครับ ถึงแม้ตัวเลขเข้าดีแต่ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ให้นะครับเลขราชก็ กำลังใจก็ น้อยลงนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องเลขราชด้วยครับผม ดูที่สถิตินะครับผมเปิดใจเลยครับผม ยังไงขอฝากด้วยครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ